ท่ามกลางสภาพอากาศในฤดูร้อนของเมืองไทย ที่อุณหภูมิทะลุ 40 องศา สภาพเช่นนี้ไม่ว่าต้นไม้ใบหญ้า สัตว์ป่าน้อยใหญ่ หรือแม้แต่มนุษย์เราเองก็ตาม ต่างก็ต้องหาทางที่จะทำให้ตัวเองรอดอยู่ได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ในท่ามกลางความร้อนระอุนี้ ก็ยังมีความสงบเย็นซ่อนอยู่ ปัจจุบัน แม่น้ำสายหลักหลายๆสาย หรือแหล่งต้นน้ำหลายจุด แห้งเหือดไปในช่วงฤดูแล้ง แต่ก็ยังมีอ่างเก็บน้ำเป็นแหล่งทดแทน ปฏิเสธไม่ได้ว่า น้ำคือลมหายใจของความสมบูรณ์ในระบบนิเวศ การสร้างอ่างเก็บน้ำจึงสามารถสร้างประโยชน์โดยตรงให้กับประชาชน คนมีพื้นที่ทำกิน ได้รับความเป็นอยู่ที่ดี และสัตว์ป่าก็ได้รับประโยชน์เป็นผลพลอยได้ในทางอ้อม เมื่อน้ำคือปัจจัยแวดล้อมที่สำคัญต่อการดำรงชีพของสัตว์ป่า ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของสภาพป่า สร้างแหล่งที่อยู่อาศัย ก่อให้เกิดพืชพันธุ์ และสร้างแหล่งอาหารที่สำคัญ อ่างเก็บน้ำจึงเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทั้งคน ทั้งสัตว์ และนี่คืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2521 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำริให้พัฒนาต้นน้ำลำธารปราจีนบุรี จึงเกิดเป็นโครงการห้วยสมง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาที่ราบเชิงเขา จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างตัวเขื่อนแล้วเสร็จ และมีการกักเก็บน้ำตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 เพื่อช่วยบรรเทาอุทกภัย ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำปราจีน และลุ่มน้ำสาขาในเขตพื้นที่อำเภอนาดี และอำเภอกบินบุรี ใช้เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎร รวมถึงการประปา การสร้างอ่างเก็บน้ำเป็นการแก้ไขผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำจะเป็นแนวกันชน หรือแนวป้องกันการบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าไม้ ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน และอุทยานแห่งชาติปางสีดา รวมทั้งช่วยเพิ่มระดับความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าไม้ ทำให้โอกาสการเกิดไฟไหม้ป่าลดลง หรือหากเกิดไฟป่าก็จะมีแหล่งน้ำต้นทุน ที่จะสามารถนำน้ำมาใช้ดับไฟป่าได้ ช่วยเสริมสร้างระบบนิเวศ ผลักดันน้ำเค็มและน้ำเน่าเสียในแม่น้ำปราจีนบุรีและแม่น้ำบางปะกงเพื่อเป็นการสนองการศึกษาประเมินผลโครงการพระราชดำริให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนกรมชลประทานจึงได้ทำการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา หรือเขื่อนห้วยสมงเพื่อให้ได้ข้อมูลการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริและการบริหารจัดการน้ำอย่างเหมาะสมต่อไป
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงฤดูฝนก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของอุทกภัยในขณะเดียวกันฤดูแล้งก็จะเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งในเรื่องของการเกษตรแล้วก็เพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับจากปัญหาตรงนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระองค์ท่านทรงทำโครงการพัฒนาที่ราบเชิงเขาในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีกับจังหวัดสระแก้วอยู่แล้วนะครับพระองค์ท่านก็เล็งเห็นปัญหาการขาดแคลนน้ำปัญหาอุทกภัยที่เกิดซ้ำซากในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยพระองค์ท่านจึงได้มีพระดำริให้กรมชลประทานเนี่ยพิจารณาวางโครงการชลประทานประเภทอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ของลุ่มน้ำห้วยประปงแล้วก็ลุ่มน้ำห้วยสมงนะครับซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ เพื่อแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านของพระองค์ท่านให้มีน้ำเพื่อการเกษตรและเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปีนะครับทางกรมชลประทานเองก็ได้สนองพระดำรินะครับเริ่มดำเนินการศึกษาสำรวจออกแบบตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 เป็นต้นมานะครับจนตัวเขื่อนใกล้แล้วเสร็จนะครับปีพ.ศ. 2559 วันที่ 16 พฤษภาคมในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้ทรงพระราชทานชื่ออ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับซึ่งก็มีความหมายว่าอ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กรมชลประทานเนี่ยได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับในส่วนของ2แผนนี้นะครับมีแผนดำเนินการอยู่ในช่วงปีพ.ศ. 2555 จนถึงปีพ.ศ. 2569 นะครับด้วยวงเงินในระยะเวลา 15 ปีเนี่ยวงเงินงบประมาณ 458 ล้านนะครับก็ในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติเราก็ให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยดำเนินการในเรื่องการอพยพสัตว์ป่าในเรื่องของการปลูกป่าชดเชยนะครับในการสร้างหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทั้งสองแห่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของแผนติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็ได้ให้ทางกรมอุทยานเนี่ยดำเนินการติดตามผลกระทบของสัตว์ป่านะครับ ต้องเรียนว่าพอเรามีอ่างเก็บน้ำแล้วเนี่ยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติมันกลับมานะครับผืนป่าเองนะครับก็ปราศจากการเข้าไปบุกรุกทั้งในเรื่องของการทำลายป่าเองแล้วก็เข้าไปล่าสัตว์ป่านะครับเนื่องจากว่าตัวอ่างของเราเนี่ยเป็นแนวกันชนนะครับแล้วเวลานี้เนี่ยความสมบูรณ์ของสัตว์ป่าบริเวณรอบอ่างเก็บน้ำเนี่ยมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าพอมีอ่างเก็บน้ำก็กลายเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของสัตว์ป่านะครับแล้วก็ในช่วงที่ฤดูแล้งนะครับน้ำลงเนี่ยพอฝนตกหญ้า ต่างๆก็ขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่านะครับเพราะฉะนั้นบริเวณโดยรอบแล้วเนี่ยก็จะมีสัตว์ป่าเนี่ยลงมา กินอาหารมากินน้ำจากอ่างของเราความสมบูรณ์ของสัตว์ป่าบริเวณโดยรอบเนี่ยก็สมบูรณ์มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็ชาวบ้านที่ออกไปจับปลาหาปลาเนี่ยก็จะเห็นกระทิงเห็นหมูป่าเห็นสัตว์ป่าต่างๆมากขึ้นกว่าที่เคยพบเห็นนะครับ
ที่นี่ครับคืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาครับนับเป็นจุดสำคัญที่ติดอยู่กับส่วนหนึ่งของผืนป่ามรดกโลกทั้งอุทยานแห่งชาติทับลานครับแล้วก็อุทยานแห่งชาติปางสีดาแม่น้ำครับคือหัวใจที่เปรียบเสมือนกับลมหายใจในการดำรงอยู่ของสรรพสิ่งทั้งป่าไม้สัตว์ป่าน้อยใหญ่ครับรวมถึงคนที่ทุกชีวิตเนี่ยต่างก็ต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ครับจึงมีผลต่อความเป็นไปของสรรพสิ่งนานาชนิดในพื้นที่แห่งนี้ครับ
และในวันนี้ครับผมและก็ทีมงานเนี่ยได้มีโอกาสได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานและก็อุทยานแห่งชาติปางสีดาครับที่บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาเพื่อที่จะติดตามความเปลี่ยนแปลงหลังจากมีการสร้างอ่างเก็บน้ำครับซึ่งเราเนี่ยจะเดินสำรวจไปพร้อมกับพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานที่เขามีภารกิจในการเดินลาดตระเวนกันเป็นประจำอยู่แล้วครับ
อุทยานแห่งชาติทับลาน พื้นที่ป่ามรดกโลกแห่งที่สองของประเทศ จัดเป็นป่าลุ่มต่ำที่มีความสมบูรณ์มาก ที่นี่ยังมีป่าลานผืนสุดท้ายที่สมบูรณ์และสวยงามที่สุดของประเทศไทยอีกด้วย
827579 ครับ
ใกล้ถึงแหล่งน้ำแล้วประมาณสัก200-300 เมตรก็จะพอมีน้ำเนาะ
ตอนนี้ครับเรามีโอกาสได้ติดตามพี่ๆเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ครับอุทยานแห่งชาติทับลานมาปฏิบัติภารกิจหลัก เป็นไงบ้างครับพี่
กำลังดูเส้นทางอยู่ครับได้จากชุดลาดตระเวนก่อนที่ส่งข้อมูลมาให้เรามีสัตว์กี่ประเภทที่ลงไปใช้แหล่งน้ำที่เราจะไปข้างหน้านี่ครับ
ที่เรามาเจอร่องรอยตรงนี้คือร่องรอยของสัตว์อะไรครับ
ผมว่าเป็นของกระทิงครับเพราะกระทิงเขาจะออกมาหากินหญ้าตอนกลางคืน เวลาน้ำมันแห้งอ่ะ หญ้าใหม่มันจะเกิดขึ้นแล้วกระทิงเขาก็จะลงมากินหญ้าตอนกลางคืนดูสังเกตรอยนะครับ
ครับ
สังเกตรอยเขาโดนประจำ
อย่างรอยนี้นี่สดๆร้อนๆเลยไหมครับคุณนะ
น่าจะเป็นเมื่อคืนนี้ครับตัวนี้
พอหลังจากเราพบเจอร่องรอยแล้วครับ
ครับ
เราต้องทำอะไรต่อครับคุณนะ
เก็บข้อมูลเบื้องต้นก่อนตัวนี้ก็น่าจะรุ่นหนุ่มๆกลางๆนะครับน้ำหนักมันเยอะครับตัวนึงก็
ครับ
400-500 โล
มีรอยเก้งครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นอีเก้งครับตัวนี้รอยเท้ามันจะเหมือนรอยกวางแต่ว่ามันตัวเล็ก
ร่องรอยนี้คือร่องรอยของ
บัวแดงครับตัวนี้
บัวแดง
สังเกตรอยกีบครับกีบมันจะยาวกว่ากันกีบเท้ามันจะยาวกว่าของกระทิง
ครับ
แต่ว่ารอยเล็กกว่ากรณีที่เราดูรอยสัตว์เราจะดูรอยหญ้าเนี่ยที่มันตาย
ครับ
ว่ามันเดินเหยียบมากี่วันแล้ว
ครับ
แล้วก็รอดูหญ้าเกิดถ้าหญ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บก็แสดงว่ามันนานแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะนานแล้ว 3-4 วันแล้ว
อันนี้รอยเบอเริ่มเลยไม่ต้องบอกก็รู้น่าจะเป็นรอยของช้าง
ครับของช้างครับตัวนี้
และนอกจากช้างครับเรามีโอกาสได้เจอ สัตว์ที่อาจจะหาดูได้ยากกว่านี้ไหมครับ
เลียงผาก็ น่าจะอยู่ที่ลึกๆครับเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ออกมาข้างนอกอยู่แล้ว
ครับ
ที่ออกมาข้างนอกก็มีแต่พวกเก้งพวกกวางพวกกระทิงพวกช้างแหละที่ออกมาหากินตามแนวเขต
ครับ
เสือนี่ก็นานๆจะเห็นออกมาทีนึงเห็นรอยเท้าเห็นอะไรออกมาทีนึงนานๆจะมีอยู่
ครับ แต่มีแน่นอน
เสือ แต่มีแน่นอนครับเพราะว่าเสือเขาจะตามพวกกวางพวกอะไรออกมา
ครับ
เป็นวงจรชีวิตของเขาตามออกมาล่าสัตว์ที่ออกมาข้างนอก
ครับ จากการเดินสำรวจของกลุ่มเจ้าหน้าที่ครับทำให้เรามีโอกาสได้เห็นร่องรอยของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางกระทิงบัวแดงรวมถึงช้างด้วยครับที่บริเวณทางเดินแล้วก็บริเวณใกล้แหล่งน้ำครับเพราะเมื่อฤดูแล้งมาถึงครับน้ำที่บริเวณต้นน้ำเนี่ยก็จะแห้งตามไปด้วยครับทำให้สัตว์เนี่ยต้องลงมาหาแหล่งน้ำมันแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ครับของการมีอยู่ของอ่างเก็บน้ำเพราะนอกจากที่มีแหล่งน้ำแล้วพอน้ำแห้งลงไปบริเวณนั้นก็จะมีหญ้าขึ้นทำให้สัตว์ครับมีแหล่งอาหารเพิ่มมากขึ้นได้กินทั้งอาหารได้กินทั้งน้ำไปพร้อมๆกันเลยครับ
อุทยานแห่งชาติปางสีดาเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่มรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่2ของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากและนกกว่า 300 ชนิด และยังเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยที่พบเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย และยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองผีเสื้อของผืนป่าตะวันออก เนื่องจากที่นี่เป็นแหล่งอาศัยของผีเสื้อจำนวนมาก ทั้งปริมาณและชนิดพันธุ์
ที่นี่ครับคือหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติปางสีดาที่ 4 ครับอยู่ใกล้กับบริเวณอ่างเก็บน้ำเป็นจุดรวมตัวครับของเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ที่ใช้สำหรับการพักค้างอ้างแรมครับรวมถึงการวางแผนปฏิบัติงาน และก็ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายในการปกป้องผืนป่าครับรวมถึงเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ด้วยครับ และเช้านี้ครับเรามีโอกาสได้ติดตามชุดปฏิบัติการที่ 4 ห้วยสมงในการปฏิบัติภารกิจหลักของเขาครับก็คือการลาดตระเวนเชิงคุณภาพที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาครับ
ไปจากนี้ประมาณสักครึ่งกิโลจะขึ้นเขาพอขึ้นเขาเราลงไปเป็นคลอง
และเส้นทางวันนี้ที่วางแผนว่าจะเดินลาดตระเวนกันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับเพราะว่ามันจะเป็นป่ารกทึบ
ครับ
แล้วเราก็จะเดินจากตรงจุดที่เรานั่งคุยกันเนี่ยเราก็เดินไปสำรวจตรงสมองเจดีย์นิดนึงว่ายังมีชาวบ้านขึ้นไปแถวนั้นไหมหรือมีสัตว์ขึ้นไปแถวนั้นไหมแล้วก็จะไปดู สภาพว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
โอเคนี่พี่ๆก็พร้อมแล้วประชุมกันเสร็จเรียบร้อย
ครับครับพร้อมที่เดินครับครับครับ
เตรียมตัวออกเดินทาง เดินทางตามเจ้าหน้าที่ครับจากจุดสกัดมาประมาณ 800 เมตร ก็จะพบกับที่นี่เลยสมองเจดีย์ครับเปรียบเสมือนกับแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติปางสีดาอีกจุดหนึ่งเลยก็ได้ครับ หัวหน้าครับจุดสมองเจดีย์นะครับมีความสำคัญยังไงบ้างครับขึ้นมาบนนี้จะได้เห็นวิว
อ๋อ
กว้างๆ
ครับจะได้เห็นวิวตรงนี้ก็คือช่วงที่เรามาช่วงนี้จะนั่งที่คุยกันตอนนี้
ของอุทยาน
คือ น้ำจะแห้ง
ครับ
เพราะน้ำมันแห้งเนื่องจากมาชาวบ้านที่อยู่ใต้เขื่อนเปิดน้ำเพื่อที่ให้ชาวบ้านทำการเกษตร แล้วก็ไปผลักดันน้ำเค็มที่ปราจีน พอปราจีนทางปราจีนทางระยองจะได้ผลประโยชน์จากเขื่อนตัวนี้ แล้วสัตว์นะครับสัตว์ก็ช่วงนี้ใน อุทยานเราทุกที่ระหว่างฝั่งนี้ก็เป็นของทับลานฝั่งนี้ของเป็นปางสีดาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้น้ำในพื้นป่าเรามันแห้งแล้วไม่มีแล้วตอนนี้ก็ต้องอาศัยอ่างตรงนี้ ที่จะให้สัตว์ลงมาใช้ครับใช้ประโยชน์ได้ครับ
บริเวณนี้ครับคือบริเวณท่าเรือน้อยเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง2อุทยานครับก็คืออุทยานแห่งชาติทับลานกับอุทยานแห่งชาติปางสีดาซึ่งตรงหน้าเราเนี่ยก็คืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาครับตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้ก็คน ดั้งคนเดิมเขาจะเรียกเป็นท่าเรือน้อยแต่ถ้าเกิดในแผนที่เราจริงๆเขาจะเรียกว่าคลองห้วยสมงที่เอามาตั้งเป็นชื่อเขื่อนห้วยสมงแล้วมาเปลี่ยนเป็นอ่างนฤบดินทรจินดา
ตรงนี้ครับคือบริเวณคลองต้นน้ำห้วยสมงครับเป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญมากๆของอุทยานแห่งชาติปางสีดาครับโดยปกติจะมีสัตว์น้อยใหญ่ครับลงมากินน้ำกินหญ้ากันเป็นประจำในช่วงเช้ามืดหรือว่าช่วงเย็นครับ
ทางปางธิดานี่สภาพอุดมสมบูรณ์ก็คือ 99% นะครับเราไม่มีพื้นที่ที่ชาวบ้านบุกรุกสภาพทั้งสัตว์ทั้งน้ำแล้วก็ทั้งพืชอาหารสัตว์ของเราก็มีเกือบ 100% จะไม่มีผลกระทบที่ว่าสัตว์ป่าที่ออกไปหากินนอกพื้นที่อุทยานของเรานะครับยังไม่มีปรากฏ ไฮไลท์เลยครับคือชุดวิจัยเข้ามาสำรวจก็คือเป็นเสือคือเสือก็จะไม่อยู่เฉพาะอุทยานเรานะเขาก็เคลื่อนที่ไปอยู่ปางธิดามั่งไปทับลานมั่งเขาจะกลับไปเงี้ยอาศัยพื้นที่กลับไปกลับมาอยู่เงี้ย แล้วมีช้างกระทิงเลียงผาเก้งกวางพวกนี้ครับ
หัวหน้าครับตรงนี้คือร่องรอยของอะไรครับ
ร่องรอยของกระทิงครับ
ปกติจะเจอมันที่ไหนมากที่สุดครับ
มากที่สุดก็ส่วนมากจะเป็นบริเวณขอบอ่างเนี่ยครับ ช่วงที่น้ำพอลงเนี่ยครับพอน้ำอ่างลงปั๊บ นี้พวกหญ้าอะไรจะขึ้น
ครับ
แล้วเขาจะใช้ไปอยู่ช่วงประมาณก็ช่วงเย็นๆประมาณ 4-5 โมงเย็นมาใส่อ่าง กินน้ำแล้วมาใส่หญ้ารอบขอบอ่างที่ขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวจะไปดูเส้นทางสมัยก่อน ที่ว่าก่อนที่จะตั้งเป็นอุทยานครับเป็น เส้นทางชักลากไม้ซุง ของบริษัทที่มาทำสัมปทาน บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่สมัยก่อนนะครับเขาทำสัมปทานชักลากไม้ของบริษัทนะครับยังมีร่องรอยให้หลงเหลือและเห็นอยู่นะครับก่อนที่จะเลิกสัมปทานไปแล้วก็มาตั้งเป็นอุทยานนะครับในอดีตสมัยก่อนก็จะเป็นไม้มะค่าแล้วก็ยางซะส่วนมากนะครับไม้พยุงนี่ก็จะมีป่าปลายครับที่เขาจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับตอนนี้สภาพปัจจุบันนี้ฟื้นตัวกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วครับถึง 99% แล้วครับปัจจุบันนี้ครับ เนื่องจากข้างในในพื้นที่เราบริเวณตรงนี้ครับจะไม่มีหนึ่งอันดับแรกเลยครับไม่มีชาวบ้านเข้าไปบุกรุกแผ้วถางในพื้นที่อุทยานครับจึงทำให้สภาพฟื้นตัวได้เร็วครับ ที่มีอ่างนี้เกิดขึ้นนะครับอันดับแรกเลยครับช่วยให้สัตว์ที่ไม่มีน้ำช่วงฤดูแล้งเขาจะมาใส่ที่อ่าง 2 ไม่ให้สัตว์ไปหากินนอกพื้นที่อุทยานไม่ไปทำพืชของชาวบ้านให้เสียหายแล้ว 3 ก็ชาวบ้านบริเวณรอบอุทยานเขาก็จะลดการขึ้นมาล่าสัตว์หรือมาตัดไม้เขาก็จะมีอาชีพเขาเป็นหลักเป็นเกณฑ์คือทำการประมงเป็นผลดีที่มีอ่างเกิดขึ้นครับมันเหมือนกลายเป็นแนวป้องกันให้กับอุทยานที่จะไม่ให้ชาวบ้านขึ้นมาล่าสัตว์สำคัญมากครับไม่เฉพาะสัตว์นะครับแม้แต่เจ้าที่ลาดตระเวนก็เหมือนกันก็ต้องมีแหล่งน้ำถ้าเกิดมีแหล่งน้ำในการลาดตระเวนหรือการป้องกันอุทยานการดูแลสัตว์ก็จะมีผลเหมือนกันครับทั้งสัตว์ทั้งคนกับน้ำเนี่ยครับ
อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา คือเรื่องหนึ่งที่สร้างประโยชน์ ด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูและแก้ไขทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงให้เกิดการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำในพื้นที่ผืนป่ามรดกโลกแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง สาเหตุที่ทำให้พื้นที่ป่าลดลงหรือขาดความอุดมสมบูรณ์ ตอบสนองความต้องการของภาคการเกษตร ครัวเรือนและอุตสาหกรรม
เกินร้อยเลยครับที่คุณพ่อได้รับก็คือเกินร้อย มันมีน้ำใหม่มาครับหน้าแล้งก็ดีมากเราไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำแล้วว่าน้ำจะหมดอันนี้น้ำของเราน้ำไหล 24 ชั่วโมงก็ว่าได้นะที่เขื่อนก็ปล่อยลงมา เรามีน้ำใหม่ตลอดน้ำใหม่ มาตลอดเงี้ยน้ำมันก็ดีต้นไม้ก็สดชื่น
โอ้มันทำให้ชีวิต คนเราเปลี่ยนไปนะ จากเคยที่ว่าปลูกมันปลูกอะไรเนี่ยเขาก็จะหันมาปลูก พืชผล เพราะมีน้ำให้เขาเปลี่ยนวิถีชีวิต จากการที่เราปลูกมันปลูกยูคาปลูกยางเนี่ยเขาก็จะโละออกมั่งมาปลูกผลไม้มั่งเพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เนาะ แล้วก็ได้น้ำจากอ่างเก็บน้ำอ่ะ คือน้ำในอ่างเก็บน้ำนะมันไม่ใช่น้อยๆนะ คือเขาปล่อยให้เราใช้เนี่ยถามว่าเป็นเศษเสี้ยวนิดเดียวนะ แต่เขาปล่อยไปผลักดันน้ำเค็มอ่ะมันต้องใช้เยอะ ถ้าเขาปล่อยให้เฉพาะเกษตรกรใช้นะโอ้ยน้ำในนั้นน่ะ ใช้กี่ปีถึงจะหมดไม่หมดหรอก
ทั้งหมดนี้ คือการบูรณาการพัฒนาพื้นที่ป่าด้วยศาสตร์พระราชาเพื่อให้คนอยู่กับป่า เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ สัตว์ป่าก็ยังคงอยู่ คน ก็ยังคงอยู่ในวิถีของเขา และเรา ที่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการพึ่งพากันและกัน